ไหนวะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ อ่ามื้อนี้ก็มาพบกับกับช่องมงคลเจริญทรัพย์ว่า
ถ้าผมตัดลบบุรีเลยครับ
ฮะ
ถ้าผมตัดลบบุรี ตัดมา
นะครับนี่ก็เจ้านา นาหลอกครับ
อันนั้นแม่นบ่น่ะ แม่น
นี่นาหลอกแบบรถยังไม่เคยลงครับ เพิ่งจะมาลง ลอกได้ ได้สี่ปีอะครับ จ้างคนเกี่ยวทุกปี อ่าปีนี้ก็เลย ก็เลยลองลงมั้งครับ ว่ามันจะไปได้บ่
นะนี่ที่ที่ที่ขามไป
ไอ้มองมองหันแม่นบ่น่ะ แม่นด้วยกัน
จ้างจะเป็นขา
ปีกายมีมีรถมีรถเคยเข้ามาเกี่ยวบ่น่ะ
ว้าแม่เพื่อนเราเขาเบิ่ง
เนี่ย
เราเราบ่กล้าลงนะ
ก็ยัง
จอดเบิ่งอยู่มันแต่เรา
ก็ยังก็ยังบอกว่าขี่รถผ่านทุกปีน่ะเห็นต้องหอยเขาเกี่ยวมือ มันยกมึงเนี่ย
เพราะว่าบ่มีรถกล้าลง
อ่า
ให้เขาลงแต่เขาก็ลงให้เขาย่านผี แต่เขาย่านเขาแต่เราก็จอดเบิ่ง เราคนเดียว
แล้วเป็นไหนน่ะแล้วเกี่ยวแม่นจ้ะ นี่ตอนเป็นหยังบ่ นี่รถก็น้ำหนักเบาครับ ประมาณเจ็ดประมาณเจ็ดตันกว่า ฮอด
ก็ต้องปวด ตักไป ผ้าผ้าพวกได้ตัก
นี่ก็เสียวๆตั้งแต่เวลาขามคันนา
มันมีคณะว่าอย่างแบบ
แต่ว่าถึงถึงแห้งอยู่ว่าน้ำอ่ะ ถึงถึงให้ถึงว่ามีน้ำหรอกมั้ง
แต่มัน
เขางามสุดดีเนาะ เกือบแล้วเกือบแล้ว ตรงข้ามคันนา <laughs> ฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ ฝากพี่ๆไว้เพียงสำหรับก่อนครับอ่า เอ่อชมอย่างคลิปหน้าครับ ก็ว่าเป็นยังครับหน้าลอก ถือว่าจมครับ เพราะรถน้ำหนักมันเบาครับน้ำหนักมันแค่เจ็ดตัน เจ็ดตันน้อยๆครับมันก็เลยพอไปได้ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งอู้ครับอู้พศพัฒนาครับ